สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับรถก่อสร้างนะคะ นี่เลยทั้งหมด อยู่ที่ โอ้โห สถานที่ที่มีแต่หญ้าแห้งนะคะ ได้งานมาอีกแล้วนั่นก็คือขนหญ้าแห้ง ให้ไปกองกองไว้นะคะ นี่เลยแต่ละคันนี่ คันนี้หงายท้องไปเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้เริ่มทำงานเลย ไปเลย เริ่มทำงานกันดีกว่า พี่รถ แมคโครประจำการแล้วไหน วันนี้ เฮ้ยไม่ใช่รถแมคโครนี่ว่าขอโทษทีนะคะอันนี้คือรถ เทดัมนี่เทแบบนี้ดัมแบบนี้เลยนี่ โอ้โหหญ้าแห้งเยอะมากเลย ต้องขนออกไปกองกองไว้นะคะกำจัดวัชพืชนะเนี่ย นี่เลยโหหญ้าแห้งเต็มรถแล้วไปดีกว่า โอ้โห ทำไมถนนหนทางเป็นแบบนี้ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกองกองไว้ตรงนี้ก่อนว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่เลย ดู โอ้โห มาไม่ได้เลยดู กองยังเยอะ ชู นี่เอาไปเยอะๆเลยมันเบาๆนะ ทำไมไม่มีรถคันไหนเกตถนนให้เราเลยเนี่ย นี่เลยนี่เลยโห ตูม ปิดกระบะลง1 2 ตุ้ม นี่นะคะนี่ โอ้โหกี่วันเนี่ยมันถึงจะ หมดเนี่ย นี่เลยโหแทบจะมองไม่เห็นนะคะว่ามีรถ โอ้ยโอ้ย ถอยหลังก่อน เทไปเลย กองเบลอแล้วนะคะนี่เลยตุ่ม นี่นะคะนี่นะคะไปแล้วไปแล้ว นี่เลยชูตุ่ม ตุ่ม นี่เลยไปเลย โอ้ย พี่แมคโครบอก ถนน เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยไม่มีใครช่วยเลยมีแต่ให้กำลังใจอย่างเดียวเลย โอ้ย เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
บ๊ายบายโอเคสวัสดีครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวเป็นที่ว่า
เดี๋ยว เอาไว้ก่อนแค่นี้นะคะพี่ รถเทดัมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เราไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ